แหล่งข่าวรายหนึ่งระบุว่า รัฐบาลสหรัฐกำลังซ่อน ยู เอฟ โอ ทั้งหมด เก้า ลำเอาไว้หลังจากที่เก็บกู้พวกมันมาได้จากการตกลงบนพื้นโลก โดย ยู เอฟ โอ เหล่านี้ไม่ได้เป็นเทคโนโลยีของมนุษย์ มี ยู เอฟ โอ บางส่วนที่พังยับเยิน และอีกสองลำที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในความดูแลของ Office of Global Access หรือ โอ จี เอ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทีมนักวิทยาศาสตร์ของ ซี ไอ เอ โอ จี เอ มีหน้าที่สำคัญในการเก็บรวบรวมและศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี สองพันสาม โดยมีแหล่งข้อมูลที่ไม่เปิดเผยตัวตน สาม แหล่งได้เปิดเผยข้อมูลที่ถูกนำมาจากบุคคลที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับภารกิจเหล่านั้น แหล่งข่าวรายหนึ่งระบุว่า ซี ไอ เอ มีระบบที่สามารถมองเห็น ยู เอฟ โอ ในขณะที่พวกมันกำลังพรางตัวอยู่ และเมื่อเครื่องบินที่ไม่ใช่มนุษย์ตกถึงพื้น ก็จะมีหน่วยทหารพิเศษ ถูกส่งไปเพื่อเก็บกู้ซาก ยู เอฟ โอ โดยมีการทำงานร่วมกับกองกำลังปฏิบัติการพิเศษเช่นหน่วยซีล เพื่อปฏิบัติภารกิจเหล่านี้ แหล่งข่าวอีกรายเสริมว่า โอ จี เอ ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้อำนวยความสะดวก เพื่อให้กองทัพสหรัฐ เข้าถึงสถานที่ใดในโลกแบบลับๆ ที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ เช่น หลังแนวข้าศึก นอกจากนั้นพวกเขาก็ยังเกี่ยวข้องกับการเก็บกู้อาวุธนิวเคลียร์และดาวเทียมที่ตกเช่นกัน การเก็บกู้ซาก ยู เอฟ โอ ของ โอ จี เอ ถูกปกปิดเป็นความลับมาอย่างยาวนาน แต่พวกเขาจะไม่เก็บเอาไว้นานเกินไปเนื่องจากทางกองทัพมีการเก็บบันทึกมากเกินไป โดยปกติแล้ว ยู เอฟ โอ จะถูกย้ายออกไปแบบลับๆ